เริ่มเกมในครึ่งหลังครับ หนึ่งประตูเป็นหนองหลวงนะครับได้ขึ้นนำก่อนตั้งแต่ครึ่งแรก ปรับเกมแก้เกมของน้องใหญ่ครับ เติมวรวุฒิเจริญธรรม มันเคยมีอยู่นะครับจังหวะสกัดบอลนะครับแล้วไปโดน เด็กตัวเล็กๆ เด็กขันกันเติมหนึ่งจะได้กับปีนั้นเห็นอยู่ ระวังเนเดอร์นะครับลูกหลานนะครับ นี่ครับไปแบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะสกัดนะครับ คนหนึ่งจะเปิดบอลคนหนึ่งสกัดบอลครับ แบกสมศรีให้ไปที่จิรยุทธ์เอาละครับได้โยกเข้าไปแล้ววางทะลุไปลูกนี้ไม่ใช่ปนธาตุข้อให้มาอู้แล้วก็ไปกักกันติดกันอยู่ที่น้องใหญ่ได้สั้นลูกนี้ยังบอกไม่ได้ลูกนี้เอ้ารับบอลลูกนี้ไปอยู่แล้วก็เอครับแม่ ยังมีดาวสองครับของน้องหลวงครับ กองเชียร์น้องใหญ่เตรียมเฮครับเมื่อสักครู่นี้ ยังครับยังอยู่
ไปเลยไป
มานุกร สามารถ ขึ้นบอลมาที่มานุกร เล่นมุมแคบกับวรวุฒิครับลูกนี้อ่านครับแบกไปอีกครั้งหนึ่งแล้ววางทะลุให้ไปลูกนี้จิรยุทธ์ งัดไปได้ดีลูกนี้ไปโยนลูกประตูเฮ้ยครับแม่ ส่งสัญญาณอันตรายให้กับ ทีมกองแผงหลังของน้องหลวงแล้วครับมีสองครั้งแล้ว บุญทองเปิดมาลูกนี้สิงหราชลูกโอ้ยครับไม่โดนบอลสามารถหมุนเข้าไปใหม่ครั้งหนึ่งน้องหลวง
ล้างได้ครับล้างได้
ถ่ายบอลออกมา อยู่ที่มานุกร เปิดเข้าไปหน้าประตูอีกครั้งลูกนี้ ทีมของน้องหลวงครับ เบญจพรไปรอชิงแล้วนะครับในประเภทแม่บ้านลูกนี้ลูกนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลูกนี้เข้ามาดีไปแล้วก็ลูกนี้ครับ เป็นประตูของน้องใหญ่ครับโอ้ยว่าแล้วครับส่งสัญญาณอันตรายให้กับทีมหนองหลวงนะครับจังหวะต้นเกมมาเปิดบอลสองสามครั้งไปลุ้นโอกาส ได้ออกแรงเซฟจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับน้องใหญ่ตีไข่แตกได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เยอะนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เร่งเกมเร็วทันทีทางด้านน้องใหญ่ลูกนี้ นี่ก้อน ก้อนพลิกบอลมา ทะลุขึ้นมาให้ธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ บางจะพลิกลูกนี้ เดินหลังมาที่นี่ก่อน ให้บอลสั้นไปครับวรวุฒิวรวุฒิยังไปได้ยังไปจะแบกลูกนี้ จังหวะดูไม่ได้เปรียบก็ย้อนมาครับ อีกครั้งหนึ่ง เกมบุกของน้องใหญ่ เลือกกดยิงนะครับลูกนี้ต้องชกบอลมาแล้วซ้ำนะครับลูกนี้ชลบุรีลูกนี้บรรษัทการ เอาออกหลังไปก่อนครับลูกนี้
อยู่แล้ว
เปิดบอลลงมาในลูกนี้ดีดบอลไปอยู่ที่หน้าประตูเช็ดมาลูกนี้วรวุฒิ เติมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งยังอยู่ที่วรวุฒิครับคืนบอลอยู่ พยายามจะพาบอลแหวกลูกนี้เอาละครับน้องหลวงตัดบอลเข้ามาได้ธีรศักดิ์ธีรศักดิ์พาหนีมาธีรศักดิ์แต่เอาหลุดไปหนึ่งสองสามฝากลูกนี้ธีรศักดิ์ ต้องบนคืนบอลเองครับลูกนี้บรรสการหัวยาวขึ้นมาให้ได้หินลูกนี้
เกือบหลุดนี่นะ
น้องใหญ่ ตั้งบอลเข้าไปยกลูกนี้ อยู่ที่ณัฐวุฒิ เปิดบอลเข้าไปลูกนี้แล้วก็ดีดนี่ครับว่ายังไงได้บอลไปแล้วก็ลูกนี้ลูกคิกหน้าประตูเช่นครับได้เข้ามาโอ้ยงัดเคลียร์มาครับแม่ ยังเคลียร์ได้ครับลูกนี้ทางด้านน้องใหญ่
กันนี่ดิ นี่ น้องใหญ่นี่สีแดง
สุภชัยไหลให้ วุฒิชัย ทางด้านน้องหลวงตัดบอลกลับคืนไป วางมาที่ธีรศักดิ์ลูกนี้
บ่ยิงตามน้ำเลยเนาะหนึ่ง
วางบอลไว้ได้ครับมาวิน
ยิงยิงตามน้ำได้พอดีเลยเรื่องหนึ่ง
ขึ้นบอลมา วางลูกนี้ไปที่จิรยุทธ์ วุฒิชัย ให้มาที่จิรยุทธ์ลูกนี้ มี สัญญาณแบบนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ คือทักท้วงได้ในช่วงแข่งขัน และก่อนลงนะครับ นะครับด้วยความยินดียิ่งครับ เกมการแข่งขันฟุตบอลรอบรองชนะเลิศนะครับ ในประเภท ประชาชนทั่วไปหรือว่าเยาวชนชายนะครับ หนองใหญ่หมู่ที่สองนะครับเสื้อสีขาวแดงนะครับสีประจำหมู่บ้านพบกับหนองหลวงหมู่สามสีน้ำเงินสีประจำหมู่บ้านทักทายอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ครับโอ้โหครับแม่ได้ออกแรงเซฟบ่อยครั้งครับสำหรับผู้รักษาประตูของหนองหลวง นะครับตอนนี้เสมอกันอยู่ ถูกขึ้นนำเป็นของหนองหลวงแล้วก็หนองใหญ่มาตีไข่แตกตีเสมอได้ วัดอุณหภูมิลูกนี้ของผู้รักษาประตู มาครับหนองหลวงณัฐวุฒิ สมศรีโดนบีบเข้าไปครับสมศรีลูกนี้ว่ายังไงบีบแล้วก็เอาครับโฉบบอลไปได้ลูกนี้น้องใหญ่คืนบอลมาที่วรวุฒิไหลให้ปณธรอุยย้อนหลังไปนิดหนึ่งนิกรดักเอาไม่ได้นิกรนิกร ถ่ายบอลออกให้ชัยชนะ เบิ้ลบอลให้มาที่นาคินลูกนี้เอาแล้วครับหลุดขึ้นมาเป็นอะไรธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ชว่าธีรศักดิ์ลูกนี้โอ้ยเสียดายแทนเลยครับโอกาสธีรศักดิ์เจือจันทร์ลูกนี้แต่ยาวไปนิดหนึ่งครับโอ้ยครับโต้กลับของทางด้านหนองหลวงเมื่อสักครู่นี้อันตรายเลยครับ
ทางกูรู้เลยแน่แน่ มันพี่แท็กเลยว่ะ เมียนบอก นี่นี่
ธีรศักดิ์
แม่ตาสีเขียว
บอลเข้าไป ขึ้นนำทีมได้จะทำได้ก่อนแล้วก็วางลูกโอ้ยครับแม่ เห็นที่ว่า บอลไม่ตรงประตูหลุดกรอบไป หมดเวลาการแข่งขันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนักกีฬาที่กลางสนามครับ
ดวงดีเลย
ทีมใดจะไปรอชิงชนะเลิศประเภทเยาวชนชายครับ
สุริยันตัววอนไหนนั่น เรียนแทงของนาวเลยเด้อ รอบรอง
เอ้ย มันพาออก
หลุดมือ
คุกไปได้คุกอุ้ย เออ
นี่รุ่นก็สุดท้าย ล้นล้นเลยเว้ยล้นเลย เขาเว้ยเฮ้ย